ตอนที่ 2 เมื่อดาบยังไม่ฟัน แต่การเมืองเริ่มหลั่งเลือด สงครามอยุธยาเขมรในเงาของจักรวรรดิ หลังการประกาศอิสรภาพของอยุธยา โลกไม่ได้เงียบลง แต่กลับเสียงดังขึ้น เพราะทุกอาณาจักรในสุวรรณภูมิรู้ดีว่า เมื่อประเทศราชลุกขึ้นยืน จักรวรรดิจะไม่ปล่อยให้เรื่องจบง่ายๆ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือเพื่อนบ้านที่เคยชินกับอยุธยาในสภาพอ่อนแอ เริ่มตั้งคำถามว่า อยุธยาในยุคพระนเรศวรจะเป็นมิตรหรือจะกลายเป็นภัย เขมรในวันที่อยุธยาไม่เหมือนเดิม อาณาจักรเขมรในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 16 ไม่ใช่จักรวรรดิยิ่งใหญ่เหมือนยุคพระนคร แต่ก็ยังไม่ใช่อาณาจักรที่ไร้อำนาจ เขมรยังมีกำลังคน เมืองหน้าด่าน และความชำนาญในภูมิประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่าง ที่สำคัญที่สุด เขมรมีประสบการณ์ จากการถูกอยุธยารุกรานในอดีต ความทรงจำทางประวัติศาสตร์ทำให้เขมรรู้ดีว่า หากอยุธยาแข็งแกร่ง เขมรจะไม่ปลอดภัย สงครามที่ยังไม่เริ่ม แต่ทุกฝ่ายเตรียมรบ ในยุคพระนเรศวร สงครามไม่ได้เริ่มด้วยการฟันดาบ แต่มันเริ่มด้วยข่าวกรอง เมืองชายแดนเริ่มเคลื่อนไหว พ่อค้าเริ่มถูกสอบถาม เส้นทางน้ำเริ่มถูกเฝ้าระวัง อยุธยารู้ว่าเขมรเริ่มเสริมกำลังตามหัวเมืองสำคัญ เช่น พระตะบอง เสียมราฐ และพื้นที่ลุ่มน้ำที่เชื่อมต่อกับอยุธยา ในขณะเดียวกัน เขมรก็รู้ว่า พระนเรศวรกำลังรวบรวมไพร่พล ไม่ใช่เพื่อป้องกันอย่างเดียว แต่เพื่อรุก พระนเรศวรกับแนวคิดสงครามเชิงรุก นี่คือจุดที่พระนเรศวรแตกต่างจากกษัตริย์หลายพระองค์ก่อนหน้า พระองค์ไม่รอให้ศัตรูบุก แต่เชื่อว่า หากศัตรูยังมีแรงคิดจะรุก เราต้องทำให้เขาหมดแรงคิดเสียก่อน แนวคิดนี้ถ้าแปลเป็นภาษายุคปัจจุบันก็คือ preemptive strategy การโจมตีก่อนเพื่อหยุดภัยในอนาคต การตัดสินใจที่เปลี่ยนสมดุลภูมิภาค พระนเรศวรทรงเห็นว่า หงสาวดียังเป็นภัยใหญ่ แต่เขมรคือภัยใกล้ตัว หากปล่อยให้เขมรจับมือกับศัตรูของอยุธยา อยุธยาจะถูกโจมตีจากสองด้าน ดังนั้น การจัดการเขมรไม่ใช่เรื่องของความแค้น แต่เป็นเรื่องของความอยู่รอด การเคลื่อนทัพครั้งแรกสู่เขมร การรุกเขมรในยุคพระนเรศวรไม่ใช่การบุกแบบสะเปะสะปะ พระองค์เลือก เส้นทางน้ำ เมืองหน้าด่าน และช่วงเวลาที่เขมรยังไม่พร้อม กองทัพอยุธยาเคลื่อนตัวอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพื่อทำลายทุกอย่าง แต่เพื่อตัดแขนตัดขา เมืองที่เป็นเส้นเลือดลำเลียงถูกโจมตีก่อน เมืองที่เป็นศูนย์รวมกำลังถูกปิดล้อม นี่คือสงครามแบบทำให้ศัตรูอ่อนแรงก่อนจะปะทะจริง สงครามไม่ใช่แค่สนามรบ แต่คือจิตวิทยา พระนเรศวรเข้าใจว่า การชนะสงครามไม่จำเป็นต้องฆ่าคนให้มากที่สุด แต่ต้องทำให้ศัตรูไม่อยากสู้ กองทัพอยุธยาถูกฝึกให้มีวินัย ไม่ปล้นสะดมไร้เหตุ ไม่ทำร้ายชาวบ้านโดยไม่จำเป็น ไม่ใช่เพราะความเมตตาเพียงอย่างเดียว แต่เพราะพระองค์รู้ว่า ชาวบ้านวันนี้คือข่าวกรองของวันพรุ่งนี้ เขมรเริ่มตอบโต้ เมื่อเขมรเริ่มรู้ตัวว่า นี่ไม่ใช่การปะทะเล็กน้อย แต่คือแผนระยะยาว เขมรจึงเริ่มใช้สิ่งที่ตนถนัดที่สุด ภูมิประเทศ ป่า แม่น้ำ และการรบแบบกองโจร กองกำลังเขมรไม่ปะทะตรงๆ แต่คอยซุ่มโจมตี ตัดเสบียง และทำให้กองทัพอยุธยาอ่อนแรง สงครามที่ไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบเด็ดขาด นี่ไม่ใช่สงครามแบบวีรบุรุษดวลดาบ แต่คือสงครามของความอดทน กองทัพอยุธยาแข็งแกร่ง แต่ต้องเดินทางไกล กองทัพเขมรรู้พื้นที่ แต่ขาดกำลังรวมศูนย์ ทั้งสองฝ่ายเริ่มเรียนรู้ว่า สงครามครั้งนี้จะไม่จบเร็ว พระนเรศวรเรียนรู้จากสนามรบ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือบทเรียน พระนเรศวรเริ่มเข้าใจว่า การทำสงครามกับเขมรต่างจากการทำสงครามกับหงสาวดี เขมรไม่ใช่จักรวรรดิใหญ่ แต่เป็นอาณาจักรที่สู้จนหมดแรง และถ้าจะชนะ ต้องชนะทั้งสนามรบและสนามการเมือง ปิดตอนที่ 2 สงครามอยุธยาเขมรยังไม่ถึงจุดแตกหัก แต่เลือดได้หลั่งแล้ว ความแค้นได้ก่อตัวแล้ว และไม่มีฝ่ายใดยอมถอยง่ายๆ ในตอนต่อไป เราจะเข้าสู่ช่วง สงครามขยายตัวเต็มรูปแบบ การยึดเมือง การแตกหักของพันธมิตร และการตัดสินใจที่ทำให้พระนเรศวรไม่ใช่แค่กษัตริย์นักรบ แต่เป็นนักวางหมากแห่งสุวรรณภูมิ